ยังไม่สวัสดีพี่ๆเลยนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Ça va?
ไม่ใช่ zipline ค่ะทุกคน ปีนเขานะคะแม่เข้าใจผิด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่จะพาทุกคนมาขุดหัวดาเลียค่ะ เก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะคะ นี่ถ้าเราไม่มาขุดแล้วหิมะลงเขาก็จะเน่าค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 10 องศานะคะ ถ้าแดดออกอย่างนี้แม่ก็จะรีบเข้าสวนมาแบบทำนู่นทำนี่ ค่อยๆเก็บค่อยๆเคลียร์สวนไปเรื่อยๆจนกว่าหิมะจะมาค่ะ เป็นไงมั่งคะทุกคนทักษะการใช้เคียวของแม่ ปีนี้ลงทุนขนมาจากเมืองไทยเลยนะคะ โหลดใต้เครื่องมา ต้องขอบคุณเพื่อนแป้งค่ะ ที่เป็นสารถีขับรถพาหาซื้อเคียวทั่วทั้งนนทบุรีเลยนะ ส่วนตัวแม่รู้สึกว่าเคียวมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ นอกจากจะเกี่ยวหญ้าได้ก็ใช้ถางได้ด้วยนะ แม่กะว่าจะหาซื้อด้ามอะค่ะ มาใส่เคียวแล้วก็เก็บไว้ถางวัชพืชจะได้ไม่ต้องรอพมัดอะค่ะมัดเขาก็ตัดให้ได้แค่ช่วงวันหยุดเนาะก็ไม่ทันใจ อยากจะตัดหญ้าเองแต่แบกเครื่องตัดหญ้าไม่ไหวได้เคียวมาคือตอบโจทย์ความต้องการของแม่สุดๆค่ะทุกคน นอกจากเคียวก็ยังมีเสียมนะคะ เสียมนี้พี่ปุ๊กกี้ซื้อมาให้ตอนประมาณ 2 ปีที่แล้ว ฝากพี่ปุ๊กกี้ซื้อเนาะ ตอนนั้นไม่ได้กลับไทยก็แต่อยากได้เสียมมากๆ ก็เลยวานแกให้ช่วยซื้อแล้วก็หิ้วมาให้หน่อยเงี้ยค่ะ ดอกดาเลียเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์ด้วยหัวนะคะ ทุกคน ลักษณะของหัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปีนี้แม่ปลูก4 กอเองนะคะ แต่ก็ให้ดอกแบบฟูมากๆ ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ ปลูกทิ้งขว้างมากปีนี้ เพราะต้องพาลูกๆกลับไทยก็เลยไม่มีเวลามาดูแลดอกไม้นะคะ วิธีเก็บรักษาหัวดาเลียหลังจากที่เราขุดเสร็จแล้วเราก็จะมาเอาดินออกนะคะจุดที่เราเอาหัวดาเลียไว้ก็ควรจะเป็นจุดที่อับแสงนะคะ
จุดคน
อย่าให้แสงเขาเข้าถึง ไม่ให้ชื้นเกินไปอะค่ะ เดี๋ยวจะทำให้หัวเขางอกก่อนที่จะลงดินนะคะ เราจะต้องถนอมหัวเขาให้งอกช้าที่สุดเพื่อรอฤดูใบไม้ผลิ จากนั้นก็ค่อยเอาลงดินได้ บางคนเขาก็จะเอาใส่ลังแล้วก็ใส่ถุงดำไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันงอกไว พอเดือนเมษาเนี่ยเราก็ค่อยเปิดออก เราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าต้นเขางอกออกมานิดนึง แล้วก็สามารถเอาไปลงดินแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ ผักที่ยังเหลืออยู่ในสวนเราตอนนี้ก็จะมีบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีที่เห็นทั้งแปลงเนี้ยแม่ปลูกจากการโรยเมล็ดนะคะทุกคน ก่อนจะกลับไทยก็โรยเมล็ดไว้ พอกลับมาเขาก็ฟูอย่างนี้เลยค่ะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บกินได้เป็น10 10รอบเลย อันนี้ก็ตัดไปหลายรอบมากๆอะค่ะ พอเราตัดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะแตกแขนงขึ้นมาเป็นดอกให้เรากินใหม่นะคะ เนี่ยแม่ก็กินไม่ทันเนาะ มันก็เริ่มจะแก่แล้วก็บานนะคะ บรอกโคลีนี่ค่อนข้างทนเลยค่ะ เขาจะอยู่ไปจนกว่าหิมะจะมาเลยนะคะ ขนาดออกมาใหม่เรื่อยๆ ดอกเขาก็ยังใหญ่อยู่ ซื้อเมล็ดมา1ซองแม่สามารถปลูกได้ 4-5 ปีเลยนะคะทุกคน เพราะบรอกโคลีเขากอใหญ่เนาะ แม่ก็จะปลูกไม่เกิน 7 ต้นต่อปีอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะเด็ก
ไป vertical แล้วค่ะ
ๆวาติกันคืออะไรพี่มาอธิบายให้พี่ๆฟังหน่อยค่ะ
Vertical เป็นตรงไหนเรา
เราต้อง
ปี
ปีนใช่ไหมคะ ยังไม่สวัสดีพี่ๆเลยนะคะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจะปรับสนชีวิต หลานนะคะวันนี้เป็นพ่อแม่ลูกสามค่ะทุกคน เพราะว่าพี่สาวเขาไป holiday กับคุณแม่นะคะ กับย่าค่ะ แล้วก็ฝากเลี้ยงประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ นี่ก็ อยู่บ้านกัน2-3วันแล้วเมื่อวานไปกินข้าวบ้านพี่ปุ๊กกี้แล้ววันนี้ก็พาเด็กๆเขา ออกข้างนอกมั่งเนาะประมาณก็ขับรถได้แล้วนะคะ ก็สบายเลย แต่ว่ายังขับระยะทางไกลๆไม่ได้นะคะ ขับได้แค่ช่วงบริเวณแถวๆบ้านเราเนี่ยค่ะ ขาก็จะไม่เจ็บมากเนาะ หลังจากที่ เมื่อวานไปหาคุณหมอมา คุณหมอก็แบบดูแผลดูอะไร ก็ดีค่ะ แต่ว่าเหมือนคุณหมอเขาไปเอาแม็ก ตรงหัวเข่าออกอ่ะก็มีเลือดซิบอยู่เดี๋ยวกลับจาก พาเด็กๆออกไปเล่นเนี่ยแม่จะต้องเปลี่ยนผ้าพันแผลให้นะคะ วันนี้ตื่นมาแบบมีหิมะลงบนยอดเขาแล้วนะคะ ทุกคนแถวลานสกีใกล้บ้านเราเนี่ยก็เริ่มลงแล้ว รู้สึกว่าปีนี้หิมะมาไวมาก มาไวนะ แป๊บๆจะได้เล่นสกีอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปหาพี่วิเวียนแล้วก็พี่เอเวลินนะคะ นัดพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกันนะคะ วันหยุดอย่างนี้ให้อยู่แต่บ้านก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็อยู่นิ่งๆเหมือนคนโตไม่ได้อะเนาะ วันนี้เรานัดพี่วิเวียนแล้วก็พี่คนโตนะคะ ไปกัน3บ้าน เด็กๆคือพร้อมมาก ต้องการปลดปล่อยพลังค่ะ ปิดเทอมนะ อยู่แต่บ้านกันก็โอ้โห แบบเหมือนจะลงแดงค่ะ โอ้โหวุ่นวายมาก ก็พาออกมั่งนะคะ วันไหนอยู่บ้านก็ มีทีวีให้ดูเป็นตัวช่วยค่ะ แต่ถ้าจะออกทุกวันเนี้ยพ่อมัดก็ต้อง พร้อมค่ะ ร่างกายต้องพร้อมด้วยออกวันหนึ่งพักวันหนึ่งออกวันหนึ่งพักวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ
Enfin, nous, il y a ici. On est un peu, mais bon.
On va monter les escaliers.
Attention. Enlevez-vous les filles.
Les filles! Les clés de la voiture. Ça va? Oui.
Ça va bien et toi?
Vous faites attention!
Hé, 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 hé.
J'ai mis où les clés de la voiture?
คุณ เด็ก9คนแบบว่า โอ้ my god ไม่หนาวเหรอคะ Elle a pas besoin de la veste dedans.
Dedans, non?
C'est froid ou pas?
Une fois qu'ils grimpent, ils ont chaud.
โอ้โห ดีดมาก ดีดมาก โอ้โอ้
Il y a quoi? Il y a un chenil ici, là?
Oui, à côté.
โอ้ย ดีดเลย อัญญา ดีดเป็นม้าดีดกะโหลกเลย เออ Escalier papa ça va?
Bah, ça va aller.
C'est elle qui a pris toute seule.
Doucement. Doucement, doucement.
Bah regarde-moi. Dépêchez-vous. Regarde Agnata aussi. Il a éclaté un pot de sauce, je sais pas quoi, et il m'a giclé partout.
ไม่ใช่ zipline ค่ะทุกคน ปีนเขานะคะ แม่เข้าใจผิด โอ้ อาณาจักรมาก คนเยอะมากค่ะ เด็กปิดเทอมอ่ะ แล้วมันก็แน่นนะ คะ
Il y a trop de monde.
ใช่มันเยอะเกินค่ะ
On va ailleurs.
เราต้องรอนานมาก เดี๋ยวกลัวจ่ายบัตรไปแล้ว ซื้อตั๋วไปแล้ว แล้วเราก็ไม่มีเวลาเล่นนะคะ คือต้องรอนานอ่ะ ก็เลยต้อง อาจจะต้องเปลี่ยนที่นะ พาเด็กๆไปเล่นที่อื่นค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปที่ไหนกัน แต่ที่เนี้ยไม่ได้แน่ๆ ไม่อยากจ่ายเงินทิ้งค่ะ จ่ายเงินแล้วต้องไปนั่งรออ่ะ
<coughs> C'est full like this, ça va pas.
ใช่ แล้วคือแบบว่าเราซื้อตั๋วเนี่ย มันไม่มีเวลาจำกัดนะ จ่ายแล้วก็สามารถเล่นได้แบบตลอด แล้ว คนที่ซื้อ
When was young, I climb like this.
ตั๋ว
Huh?
คนที่ซื้อตั๋วถ้าคนแน่นอย่างนี้ก็รอไปค่ะ อัญญาดาค่ะไปค่ะลูก เราเล่นที่นี่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนเยอะเกิน พาเด็กๆไปเล่นโบว์ลิ่งนะคะ Tu téléphones Evelyne pour dire.
โอเค
Ouais, mais je lui téléphone moi, Evelyne.
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวโทรบอกพี่คนโตก่อนนะคะว่าที่นี่คนเยอะมากเดี๋ยวเราย้ายที่ค่ะ คนเยอะแบบอลัง
Ça, Martin, n'est pas joignable.
เด็กเยอะ ไปที่ไหนก็เต็มไปหมดค่ะ นี่ไปลุ้นโบว์ลิ่งว่าคนจะเยอะหรือเปล่า ถ้าคนเยอะก็นะ <laughs> แล้วมากันช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงเช้าพี่วิเวียนแกทำงาน นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเสื้อเปียก
ทำอะไรถึงเปียกอะคะ
เพราะพี่มาที่แมคโดพี่มาใส่เยอะให้เยอะให้มือแล้วก็มันมีน้ำที่ตรงไหนมีลาวาโบแล้วก็มันลาวาโบมันกระเด็นมันกระเด็น
Rentrer,
เปียกเยอะเลยเหรอคะ สรุปว่าโบว์ลิ่งก็เต็มค่ะ เราก็เลยพาเด็กๆไปเล่นเลเซอร์เกมนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่เอมม่ากับน้องอัญญาดาจะไปเล่น จะเป็นเสื้อเกราะแล้วเขาก็จะมีเลเซอร์ให้ยิงกันนะคะ แบ่งพวกประมาณแบบบีบีกันนั่นแหละค่ะ On peut il y a ici, non, pour on pas besoin aller là-bas. Il y a la porte ici.
L'entrée, c'est là-bas. Allez, traverse.
Traverse, traverse.
En fait, vous allez là, ici. C'est là-bas l'entrée.
La place ou pas?
Courage. J'ai trouvé une place.
Peut-être. Non.
Celui qui a écrit qu'il a trop de chance. C'est que moi, un anime, il y a deux manches de laser game, c'est moi.
Et par contre, les filles, sur les barrières. สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะทำเบอร์เกอร์ให้เด็กๆทานนะคะไปเก็บมะเขือเทศมาแล้วค่ะเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันแอบมืดนิดนึงนะคะ ตกฝนเนี่ยมันตกทั้งวันเลยค่ะ ประมาณ 3 วันแล้วนะตกติดต่อกันอากาศก็เย็นด้วย แล้วมันก็มืดไวค่ะ ครึ้มทั้งวันเลย ไม่มีแดดนะคะ
Il fait froid le soir.
Oh, alors de l'eau.
Deux, trois.
Oh, directement.
Merci de
Manger, fama.
Moi, moi, toi, t'as quoi?
จ้ะ
Un Coca-Cola.
Du coup, il en a mangé, il a faim, ouais, mais ça a l'air moyen.
Mais bon, vu que ton père, il se fait pas manger même.
Cuisine pour elle, déjà, ça c'est bien. Et puis j'ai pu voir mon mon père, ça c'est bien. Non mais du coup, il fait burger. C'était bien, c'était bon. C'était bon, mais j'ai attendu. Non, en vrai, quand on
Je suis intéressé à savoir comment il tourne là-bas.
Non, mais il a. En fait, il y a eu une période où il avait l'argent de la Suisse, tu sais.
อันนี้เป็นรอบสองนะคะ
Et puis maintenant, il commence à se débrouiller sans l'argent.
อัญญาดาไม่เล่นค่ะ กินค่ะ
Alors, Oui.
ก็เอาไปเก็บค่ะ
Mais moi, je suis.
หลานมาอยู่ด้วยทำกับข้าวแต่ละมื้อคือจุกๆเลยนะคะเพราะเด็กกำลังโตก็กินเยอะหน่อยค่ะทำกับข้าวเสร็จก็ทำความสะอาดครัวต่อเลยนะคะ กว่าแม่จะได้กินข้าวก็ดึกๆนั่นแหละค่ะ ให้เด็กๆกับพ่อมัดเขากินไปก่อนเนาะก็ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ